ทุกคนรู้หรือยังคะว่า U ทู Clinic เขาจัดโปรดี งานดีผลลัพธ์ปังขนาดนี้นะคะ ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยค่ะ มีตั้งแต่ไซส์ S M L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ ไซส์ S นะคะก็จะเป็น Ultra for Max โฟร์ ดี นะคะ หน้าเหนียงนะคะ แล้วก็ Botox ลิปกรอบหน้าค่ะ ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ไซส์ M นะคะจะเป็น Ultra for Max โฟร์ ดี นะคะ หน้าเหนียง แล้วก็จะมี Fat สิบ ซี ซี นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกฉีดได้นะคะ ว่าจะเป็นหน้าหรือเหนียงนะคะ แล้วก็จะมีเมโซหน้าใสด้วยนะคะ ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ไซส์ L นะคะจะเป็น Ultra for Max โฟร์ ดี นะคะ หน้าเหนียงค่ะ Botox นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นกรามหรือว่าริ้วรอยนะคะ Fat สิบ ซี ซี นะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกฉีดได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือเหนียง มีมาเด้คอลลาเจนค่ะ แล้วก็เมโซหน้าใสในราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ในส่วนของไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็จะเป็น Ultra for Max แปด ดี นะคะ ทั่วหน้านะคะ แล้วก็เหนียงด้วยค่ะ Botox นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกฉีดได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นกรามหรือว่าริ้วรอย แล้วก็จะมี Botox ลิปกรอบหน้าให้ด้วยนะคะ Fat สิบ ซี ซี ค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือว่าเหนียง มีมาเด้คอลลาเจนค่ะ แล้วก็เมโซหน้าใสนะคะ ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ โปรนี้นะคะไม่มีวันหมดอายุนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อเก็บเอาไว้ มีเวลาว่างวันไหนหรือสะดวกวันไหนนะคะ ก็ค่อยมาทำได้นะคะ